จริง อุ้ยอุ้ย เจ็บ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 โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม jellycraft MC อุ้ย นะครับใน Modpack โลกนี้มีแต่ทะเลนะครับใน episode ที่ 18 เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไฟไหม้นะครับ เมื่อกี้ท่านผู้ชมอาจจะเห็นนะครับว่าผมทำอะไรอยู่ก็คือผมไปที่ไก่ครับ และใช้ stick นะครับ ตีที่ไก่ เดี๋ยวผมขอดับไฟแป๊บนึง เดี๋ยวมันจะลามนะครับ ป่าไม้ twilight forest มันเป็นป่าไม้อะ มันก็อาจจะไหม้ได้ นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน หรือเปล่า โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวอันนี้ให้มันไหม้ไป นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ที่ผมทำก็คือไปที่ไก่ครับ และใช้ stick นะครับ ตีที่ไก่หนึ่งทีครับ แล้วมันก็จะกลายเป็น Angry Chicken นะครับ แล้วพอเราฆ่า Angry Chicken เสร็จปุ๊บเราก็จะได้เจ้าตัวนี้ครับ Chicken Stick ครับคือไม้คทาไก่นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวไม้คทาไก่นะครับ เราสามารถเอาไปทำอะไรได้ต้องเยอะแยะมากมายมหาศาลเลยนะครับ เดี๋ยว ก็คือเราสามารถเอาอย่างเช่นsmooth stone นะครับมาวาง แล้วก็ทุบได้นะครับคือมันจะเหมือนเป็น hammer ที่ใช้งานได้ไม่จำกัดนี่ครับ สามารถใช้งานได้ไม่จำกัดเลยนะครับ เป็น hammer ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็เป็น quest ที่เราก็ต้องทำด้วยนะครับ อยู่ในหัวข้อของ CC3 นะครับ นี่ Chicken Stick นะครับ โอเค อันนี้ Turtle Shell ผมก็เก็บเรียบร้อย Chicken Stick เรียบร้อย Inferium นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือ bamboo นิดหน่อย นะครับ แล้วก็มีเนื้อพวก เนื้อ วัว เนื้อไก่ เนื้อแกะ แล้วก็เนื้อหมูนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ไปล่าเจ้าตัว husk เรียบร้อยครับ kill husk เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ warp fungus ก็เก็บเรียบร้อย ดาวก็ kill เรียบร้อยครับ แล้วก็เหลือไอ้เจ้าตัว Block of Emerald นะครับ ซึ่งผมก็จะมาทำใน episode นี้ครับก็1 2 3 4นะครับ แล้วก็มาไว้ในตัวปึ้ง แค่นี้เรียบร้อยครับ ก็ complete quest เรียบร้อย นะครับ พอ complete quest เสร็จปุ๊บตรงนี้นะครับ เราก็จะมา complete มาก็จะมาสามารถเปิดตรงนี้ได้ครับ emerald sieving นะครับเขาให้เราทำ emerald sieving นะครับ โอเค อันนี้ก็คือถ้าใครยังงงๆอยู่นะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปดู episode ที่แล้วนะครับ เพราะว่า มันตั้งแต่ episode แรกจนถึง episode ที่ 18 เนี่ย มันก็มีอะไรที่เนื้อหาไม่เหมือนกันนะครับ โอเค พอเราได้ emerald sieving เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องการ netherite slab นะครับ นี่เรามี netherite slab นิดนึงนะครับ ผมจะเอาเจ้าตัว netherite slab มาเข้า smeltery นะครับ อย่างนี้ ซึ่งมันจะเผาไม่ได้นะครับ เพราะความร้อนมันไม่ถึง มันจะต้องการความร้อนอยู่ที่ประมาณ 1,175 องศาเซลเซียสนะครับ คือเราจะต้องใช้เป็น Blazing Blood นะครับ ใช้เป็นลาวา ลาวามันให้ความร้อนเพียงแค่ 1,000 องศาเซลเซียสนะครับ แต่ถ้าเป็น Blazing Blood นะครับ มันสามารถให้ความร้อนได้สูงถึง 1,500 องศานะครับ นี่มันก็จะเริ่มเผาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอมันเผาไอ้เจ้าตัว Netherite Scrap มาครับ มันจะได้เป็น Molten Debris นะครับ แล้วพอมี Molten Debris ครับ อยู่กับทองนะครับ มันก็จะแปลงออกมาเป็น Molten Netherite นะครับ ซึ่งเราจะต้องการทั้งหมด 2 บล็อกครับ โอเค เราแปลงให้เสร็จก่อน ตึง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 เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ไอ้เจ้าตัว Netherite Scrap ประมาณ2ถึง3 stack นะครับ ถึงจะได้Molten Netherite นะครับ ถึงประมาณ 2 บล็อกนี้นะครับ อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นลาวาเหมือนเดิมนะ เพราะว่า Molten Blazing Blood เนี่ยมันค่อนข้างแพงครับ โอเค พอเราได้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องการ Molten Netherite 2 บล็อกครับ แล้วเราก็เอาเจ้าตัว Emerald Mesh นะครับ มาใส่เจ้าตัว Sear Casting Basin นะครับ แล้วก็เท Emerald ไม่ใช่เท Netherite Block ไปนะครับ ซึ่งมันต้องใช้ทั้งหมด 2 บล็อกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมี มันจะมี ingot เหลือนิดๆหน่อยๆนะครับ เหลือ3 ingot ผมก็จะทำเป็น ingot ไปเลยแล้วกันนะครับ นี่แล้วก็จะได้เป็น Netherite ingot นะครับ นี่ อันนี้ก็รอไปสักครู่หนึ่งนะครับ รอให้มันแข็งตัวก่อนนะครับ Emerald Mesh นะครับ ใส่กับ Block of ไอ้ Molten Netherite นะครับจำนวน 2 บล็อกนะครับ เราจะได้ไอเทมที่มีชื่อว่าอะไร Netherite Mesh นะครับ นี่วิธีการทำ Netherite Mesh นะครับ นี่ก็คือเอา Molten Netherite 2 บล็อกนะครับ มาใส่เจ้าตัว Emerald Mesh นะครับ อันนี้รอสักครู่หนึ่งมันอาจจะนานนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีมูลค่าค่อนข้างเยอะนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอมานอนก่อน โอเค อันนี้ก็คือเมื่อกี้ก็ตายไป2รอบนะครับ เพราะว่าไปล่า drown กับ ใช่ไปล่า drown นะครับ แล้วก็ตอนแรกเหมือนโดนอะไรอะ drown ฆ่าตายนะครับ ตอนที่2คือขึ้นมาเอาออกซิเจนไม่พอ เอ้ยไม่ทันครับ พอดีตอนนั้นออกซิเจนในแท้งหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ พอเราเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาดูนี้ นี่เราก็จะได้ Netherite Mesh มาเรียบร้อยนะครับ ซึ่ง Netherite Mesh นะครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนกับไอ้เจ้าตัว Auto Heavy Sieve ครับ เพื่อที่จะสามารถร่อนไอ้เจ้าตัว Overworld Matter ได้ไอเทมที่เยอะแยะมากมายนะครับ นี่เราลองมาดูครับ Compress Overworld Matter นะครับ เมื่อร่อนกับตะแกรงที่เป็น Netherite นะครับ มันจะมีโอกาสได้นี่ครับ Dilithium มีโอกาสได้อลูมิเนียม มีโอกาสได้ tin copper ครับ คือเราไม่ต้องมานั่งร่อน gravel กับ sand red sand แยกแล้วนะครับ งานนี้เราร่อนแค่ overworld matter อย่างเดียวก็ครอบคลุมทุกอย่างแล้วนะครับ นี่ เราก็ทำไปครับ เดี๋ยวเบื้องหลังผมก็จะไปทำอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ มาเติมตรงนี้ครับ เป็น auto heavy sieve ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูซิตอนนี้เราก็มี dilithium ใช่ไหมเหลือเป็นพวก แพลทินัมแพลทินัมแล้วก็หยิบมาเป็นอันนี้คือเราล่อนไปก่อนหน้านั้นแล้วครับ คือ quest เราค่อยมาตามเก็บทีหลังนะครับ ผมเอาเจ้าตัวแพลทินัมนะครับมา สัก 32 ore chunk นะครับ เพื่อมาเข้าเครื่องตัวนี้ครับ ที่ทำการ triple ore ครับ โอเค นี่มันก็จะเริ่มจัดการไปเรื่อยๆครับ เป็น dirty ใช่ไหมแล้วก็เผาใช่ไหมพอเผาเสร็จปุ๊บมันก็จะได้เป็น platinum ingot นะครับเอามาใส่ใน inventory แล้วก็ complete quest นะครับ แล้วก็ใน episode ที่แล้วที่ผมเกริ่นไปแล้วก็คือตรงนี้ผมขยายห้องไปใช่ไหมซึ่งข้างล่างนะครับเดี๋ยวพูดถึงข้างบนก่อน ข้างบนนะครับ ผมก็มีการปลูก พืชเป็นนิดหน่อยก็จะเป็นแคคตัสนะครับ sugar cane แล้วก็ bamboo ครับ เหลือ kelp ตัวหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้ทำนะครับ อันนี้ก็มีแคคตัสผมก็เอาเข้าเจ้าตัวคอมพิวเตอร์เก็บของเรียบร้อยนะครับ แล้วตอนนี้ก็จะเป็น strainer นะครับ คอยเก็บขยะจากทะเลนะครับ ที่จริงมันมีแค่น้ำบล็อกเดียวก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ก็คือผมทุบให้แบบ เหมือนเป็นน้ำมาจากทะเลให้มันดู make sense นิดนึงแบบ ขยะล่องลอยแบบในทะเลนะเข้ามาเจ้าตัว strainer แล้วก็ค่อยๆล่อนขยะออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ผมก็มีแยกโซนนิดนึงนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนของอาหารเป็น พวกม็อบที่เป็นมิตรกับผู้เล่นนะครับ อย่างเช่นเป็น chicken เป็น cow เป็น pig เป็น sheep นะครับ แล้วก็มี rabbit นะครับ ซึ่งผมก็ได้ใส่อัปเกรดนะครับ เป็น cooking upgrade นะครับ เป็นไอ้เจ้าตัวนี้ครับ cooking cage upgrade นะครับ ซึ่งพอใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับ มันก็จะแปลงจากเนื้อที่ดิบนะครับ ให้เป็นเนื้อสุกนะครับ คือปิ้งเรียบร้อย อันนี้ก็จะมีขนไก่ มีไข่ไก่ นิดหน่อยนะ มีหนัง มีสเต็กนะครับ มี cooked pork chop แล้วก็มี taro taro ก็คือไขมันของสัตว์นะครับ ซึ่งไขของมันนะเราถามว่าไปทำเทียนนะครับ หรือจะเป็นล็อก หรือว่าจะเป็นสร้างพลังงานก็ได้นะครับ แกะก็จะมีพวก เนื้อให้เรามากินใช่ไหมเนื้อแกะ แล้วก็มีขนแกะที่เราได้ใช้งานกันนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น rabbit ก็คือกระต่ายนะครับ ก็จะมี เนื้อกระต่ายนะครับ มีเท้ากระต่าย แล้วก็มีหนังกระต่ายนะครับ ซึ่งเท้ากระต่ายแล้วก็เอาไปปรุงยาก็ได้นะครับ นี่เราจะได้เป็นยาอะไรอะ levitation living ครับ ไม่ใช่ levitation living ครับก็คือกระโดดสูงนั่นเองนะครับ ยากระโดดสูง ก็เก็บไว้ก่อนนะครับเรายังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าตัว Blaze กับWither Skeleton มาครับผมก็ย้ายจากตรงนู้นนะครับ ธรรมดามันจะอยู่ไอ้ตรงโดมแรกของเราอะครับ เนี่ยตัวเนี้ยธรรมดามันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมก็ย้ายไปครับ ย้ายมาตรงข้างหน้าตรงนู้นนะครับ ที่เป็นแบบ ม็อบที่เราใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นพวก hostile mob ต่างๆนะครับ อันแรกก็จะเป็นนี่ครับ เป็น Blaze นะครับที่ผมย้ายมา แล้วก็จะมี Wither Skeleton นะครับ แล้วก็ไอ้สองกรงเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่อะไรให้มันนะครับ ส่วนกรงสุดท้ายนะครับ ผมได้ใส่เป็น drown นะครับ environment นะครับ ผมได้ใส่เป็น sand นะครับ แล้วถามว่าทำไมมันจะต้องอยู่ในน้ำนะ เพราะว่า drown นะครับ เงื่อนไขของมันนะครับ ก็คือมันจะต้องอยู่ในน้ำนะครับ ซึ่งพอมันเราทำแบบนี้ปุ๊บ เราจะมีโอกาสได้ trident นะครับ นี่ ก็คือ drop จาก drown นะครับ มี fishing rod มี rotten flesh มี gold มี trash shell นะครับ แล้วก็มี trident นะครับ ซึ่งโอกาส drop คือ 1%นะครับ โคตรยาก แต่นี้ผมก็ได้มา 1 ชิ้นเรียบร้อยครับ มันจะต้องอยู่ในน้ำเท่านั้นนะครับไอ้เจ้าตัว drown คือ cage mob มันจะมี 2 แบบก็คืออยู่แบบปกติว้าวไปปกติครับ กับอยู่ในน้ำครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เป็นม็อบที่อยู่ในน้ำมันก็จะเป็นพวกเนี่ยเป็น tropical fish นะครับ เป็นปลาเนี่ยเห็นไหม require water lock cage นะครับ ก็คือเอาน้ำมาใส่เอาน้ำแปะอยู่ในบล็อกเดียวกับ cage นะครับ อันนี้ผมแปะป้ายข้างหน้าเพื่อไม่ให้น้ำมันทะลักออกมาข้างหน้าออกมาข้างนอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มที่ผมจะเอาใบไม้นะครับ มาแปลงออกมาเป็นดิน อันนี้ผมเก็บไปเรียบร้อยนะครับ แล้วส่วนกล่องตรงนี้ครับ ก็คือเป็นกล่องเบ็ดต่างๆนะครับที่ผมได้ทำไปต้องเยอะแยะมากมายมาก ๆเลยนะครับคือมี donkey มี horse มี squid มี polar bear นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายครับ ที่ผมทำเพื่อเก็บ quest นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ quest ที่เกี่ยวกับม็อบต่างๆนะครับมันจะอยู่ที่ animal นะครับ complete หมดเรียบร้อยครับ เก็บครบนะครับ ผมก็จะเคลมทีเดียวครับ คลิกตึ้งนะครับโอ้30 quest complete โคตรโคตรเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอ้ cow in a jar ที่เราทำกันไปประมาณกลางท้าย episode นะครับโอเคครับสำหรับใน episode นี้เดี๋ยวผมจะมาดูซิว่าเรามีอะไรที่ยังไม่ได้ทำบ้าง เรามาลองดูนี่ก่อน เรามี netherite อยู่ประมาณ3 ingot นะครับคืออันนี้ผมก็ได้ทำชุดเกราะ diamond มานะครับ ผมก็จะมาอัปเกรดนะครับให้เป็นชุดเกราะของ netherite ละกันนะครับ ก็ทำเป็น smithing table นะครับ มันจะต้องการ table นี่smithing table นะครับ เพื่อที่จะสามารถมาทำเป็นชุดเกราะ netherite ได้นะครับ ผมก็มาแปะไว้ตรงนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้เราขาดอีกชิ้นเดียวนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เป็นรองเท้า netherite นะครับ เรามี nether ผมมี nether scrap อยู่นิดนิดหน่อยหน่อยผมไม่มั่นใจว่า น่าจะทำได้เป็น ingot หรือเปล่า netherite scrap มีอยู่3ชิ้น โหทำไมไม่มี4เนาะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาล่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ แล้วก็มาอัดบล็อกนะครับเพื่อที่จะไปทุบนะครับ โอเค เอามาใส่เจ้าตัวนี้ครับ Auto Compress Hammer นะครับ คือใน Netherite Scrap ตอนนี้เราไม่พอไงคือมันต้องใช้4นะแล้วก็ Go 1ไอ้ Go 4นะครับถึงจะได้ Netherite Dust แล้วก็ไปเผาจะได้เป็น Netherite Ingot นะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่พอไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา ทำใน ตอนถัดไปแล้วกันนะครับ แล้วก็มาดูนิดนึงนะครับไอ้เจ้าตัวNether นะครับก็มีเหลือ ไปปราสาทต่างๆนะครับอันนี้ผมไปเรียบร้อยครับไอ้นี่แต่ว่า map ต่างๆผมยังไม่ได้ทำอะครับโอเคได้เรียบร้อยครับ Netherite Scrap นะครับแล้วผมก็จะเอาเจ้าตัว Netherite Scrap มา ใส่เจ้าตัวนี้นะครับ Metallurgic Infuser นะครับแล้วเราก็เอาทองครับ คือเมื่อกี้ที่ตัดคลิปไปเพราะว่าผมไป รอให้มันร่อนนะครับทุบให้สักส่วนหนึ่งแล้วก็เอาเนี่ยไปร่อนเพื่อจะได้ Netherite Scrap มานะครับ มันต้องใส่เป็น dust นี่ แล้วก็ใส่ไปเป็น pulverizer นะครับ นี่ ตึ๊ดอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะได้ Netherite Dust นะครับแล้วก็เอา Netherite Dust ไปเผามันเผาไม่ได้ ถามว่าทำไมมันเผาไม่ได้เหรอครับเพราะว่าผมตั้งไอ้เจ้าตัว Redstone High ไว้ก็คือยังไม่ให้มันเผานะครับ นี่แล้วก็จะได้ Netherite Ingot มาชิ้นสุดท้ายนะครับ แล้วผมก็จะมาทำกับ ไอ้เจ้าตัว Birds นะครับ เรียบร้อยครับจะได้ achievement ที่มีชื่อว่า Cover Me with the Bliss นะครับ โอเค แล้วผมก็ต้องการธนูครับ ธนูมานิดนึงคิดอยู่ว่าจะเป็น โบแบบไหนดี เอาเป็น Electric Bow แล้วกันเนาะ โบไฟฟ้าอย่างเงี้ย โอเคแล้วก็ทำเป็น Electric Bow มา1ชิ้นนะครับซึ่งพอทำเป็น Electric Bow เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาชาร์จแบตด้วยนะครับ นี่ชาร์จไป แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยเรายังไม่มีเจ้าตัว เขาเรียกไงที่เก็บพลังงานครับคือแบบพลังงานอ่ะมันจะยัง ไม่สามารถส่งมาที่ตัวเราได้นะเพราะตอนนี้ยังไม่มี Ender Pearl นะครับเราจะทำเป็นพวก capacitor เก็บพลังงานในตัวก่อนนะครับ ซึ่งก็คิดอยู่ว่าจะทำเป็น นี่เป็นนี่ครับเป็น capacitor ครับ ก็ยังไม่รู้ว่ามันทำได้หรือเปล่า แต่ก็คืออยากก็จะ ก็คือมีความคิดว่าอยากจะทำอ่ะ ผมเห็น obsidian ใส่เจ้าตัว redstone เป็น flux block นะครับ แล้วก็ทุกนี้ ไม่น่าพอ โอเค เดี๋ยวนี้ผมคิดว่าไว้ว่าจะไปทำการสำรวจนิดนึงนะครับ น่าจะไปบุกอยากไปบุก Ocean Monument แต่ว่าถ้าเรามีวิตามินเราจะบุกได้ง่ายกว่านะครับ คือไม่ติด Mining Fish Sheep ไง โอเค เดี๋ยวผมขอนอนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปบุกไอ้เจ้าตัวนี้ดีกว่าบัสตันไปบุกบัสตันนะครับ บัสตันเดี๋ยวว่าจะเป็นยังไงบ้าง เราไปลองทักทาย say hello ดูว่าเอ๊ะ ในบัสตันโอ้ย มาได้ยังไงเนี่ย เราจะไปบุกบาสตันนะครับ ซึ่งบาสตันผมจำได้ว่ามันอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด render distance นิดนึง ใช่หรือเปล่าเพื่อเป็นการยืนยัน เปิด render distance นิดนึง บาสตันจำได้นั่นนี่บาสตันอยู่ตรงนี้ก็มี โอเค เดี๋ยวผมจะ ลด render distance ลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ ใส่เป็นเจ้าตัวjetpack แต่ผมลืมลูกธนู เอาธนูมาแต่ลืมลูกธนูนี่คืออะไร นะครับ ลืมลูกธนู เดี๋ยวมาเอาลูกธนูนิดนึง arrow มีอยู่3ลูกเนี่ย ไม่เป็นไรขนไก่เราเยอะละ ทำมาเยอะๆเลย สัก2ชุดก็น่าจะพอ แล้วก็ทำโล่นิดนึง เชลครับ มีอันนี้ใช่ไหม โอ้อยากรู้อ่ะ ไอ้เจ้าตัว bountiful add bountiful ไอ้เจ้าเนี่ยมันจะมีพวกชามต่างๆ destroy hammer sleep to regen heart container ไม่น่าสนใจ withering เอ้ย อันนี้มันปกป้อง withering ได้ นี่ อันนี้ของมอดไอ้เจ้าตัว bountiful bubbles นะครับ ผมก็จะใส่เข้าไป ใส่ได้ไหม อันนี้ผมมี Dragon Scale แล้วไงที่แบบปกป้องไม่ให้โดนไอ้เจ้าตัว Effect Withering นะครับ กับ Poison ใช่ Poison ดังนั้นพอเรามีไอ้เจ้าตัวพวก Bountiful อะไรพวกนี้มันก็จะพอป้องกันเราได้เยอะพอสมควรนะครับ ชิลเราลืม craft นี่เอง นะครับโล่มา เดี๋ยวเพื่อมีเหตุขัดข้องอะไรเราจะได้ใช้โล่ได้นะครับ เป็นโปกาโล่พังงาไม่ใช่นะครับ โอเค craft ของคงยังไม่ต้อง craft อะไรนะครับ มีถือโล่ไว้ ที่จริงโล่มันต้องเอาไว้ตรงนี้นะ แบบกันอย่างเงี้ย แต่ว่าเอาไว้แบบนี้แล้วกัน นะครับ ใช้งานโล่ได้มีกินอาหารได้ทีนี้อาหารผมคิดไว้ว่าจะแบ่งเป็นสัก2สล็อตอย่างนี้แล้วกันนะครับแบบไปทางไหนก็มีอาหารตลอดนะครับ แล้วก็เปิด render distance นิดนึงความจำสั้นนะว่าอยู่ตรงไหนบัสสั้นเรา เอาบัสสั้นที่ใกล้ๆอ่ะ เอ้ยแหลก ขนาดแบบ แบบ ไม่ได้เปิด อะไรเยอะแยะนะเนี่ยยังแหลกเลย โอเคไปตรงนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็น jetpack นะครับแล้วก็ไป เงียบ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 มา เยี่ยมดูหน่อยสิ ว่ามีอะไรมั่งไหมเนาะ เฮ้ยตรงนี้เราเจอทองเรามี pickaxe ทองอยู่นะครับ เราขอทุบนิดนึง ทุบนิดนึงนะครับเราจะขุดหยิบเก็บทองไปครับ อุ้ยเสียง เจอนี่ด้วยกลองโอ้โหกลอง เฮ้ยเราจำได้เรามีนี่อยู่ เรามี axe อยู่ เราเก็บไป โอ้แหลกกันเลยทีเดียว ขุดแร่ทองไปไอ้ขุดบล็อกทองไป โคมไฟเก็บไปแล้วกันเนาะ อยู่ที่นี่ก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วนะครับเราเก็บไปเลย เอาไปหลอมได้ไงเนี่ยหรือไม่ก็ไปตกแต่งบ้านก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ผมก็ยังไม่เคยลงในบัสซันอย่างนี้เลยนะแบบทั้งมี mod และไม่มี mod ผมก็ยังไม่เคยลงบัสซันใน1.16 ขึ้นไปเลยนะครับ ดูซิว่ามีอะไรบ้างไหมเนาะ โหเดินทางซิกแซกมาก ทางอยู่จะซิกแซกไปไหน อ่ะ ขโมยครับ ขโมยครับ เอ้ยนี้ก็ลงไปได้ลงไปเจออะไร เจอลาวาเจอทองเก็บทองไป รู้สึกทองเราจะเยอะมากๆเลยเนี่ย คือพออัปเดต เวอร์ชัน 1.16 มาทองโคตรเยอะเลยนะครับ โอเคเก็บทองไป เนี่ยเหล็กชั้นดีแล้วเนี่ย lantern เนี่ย ที่จริงเราไม่ต้องอะไรขนาดนั้นก็ได้นะเราทุบลงไปเลยแล้วกัน มานั่งอ้อมเลยมันไม่รู้ไร้สาระเยอะแยะนะครับ เราบินขึ้นไปนิดนึง คือธรรมดามันก็เดินปกติได้ แต่ว่าเราเทพไง โอ้ซอกลิน เราปล่อยมันไป ปล่อยหมูไป โอ้โห หมู โอ้โห หมู ยิงหมูไป ยิงหมูไป หมูลงไป หมูลงไป หมูไม่ต้องอยู่ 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 ไม่ต้องอยู่ หมู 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 ไม่ต้องอยู่ หมูไม่ต้องอยู่ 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 โอ้ย piglin ด้วย เอ้ยอย่าแหลกตอนนี้ดิ ก็มันชอบมาแหลกตอนช่วงที่แบบจังหวะเข้าได้เข้าเข็มอะไรเงี้ย โอเคเราขอ จิกบล็อกทองไปนะครับ โอ้โหโอ้โห โชคดีนะเราบินได้ เรามาเข้าใกล้ๆกับมันกันหน่อยสิ เรากินอาหารก่อน เดี๋ยวมีคนโทรมา เดี๋ยวมาโทรมาเลยตอนนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวอยู่ตรงนี้กัน โอเค มากันต่อนะครับ ผมเมื่อกี้มี เขาเดี๋ยวเขาจะเอาพัสดุมาส่งอะไรเงี้ยเขาโทรมา โอเคนะครับ เอ๊ะในห้องนี้มีอะไรไหมเนาะ เราไม่ต้องเปิดแหละ เยอะนะครับ เราเจอขุมทรัพย์สมบัติโคตรเยอะเลยนะครับ ผ่านกล่องมาไม่รู้น่าจะล้านกล่องแล้วมั้งดูท่าทาง โหอยู่อย่างเยอะเลย เดี๋ยวยิงไอ้ตัวนั้นก็นั่น เฮ้ยดาธนูเราก็แรงอยู่นะ เอ้ยใครยิง พิเลเจอร์เนี่ยไอ้ โซน โอ้ยอย่างเยอะเลย ไหน มีไหมมีไหม ตัวนี้ ตัวนั้น ตัวนั้น โอเคเรียบร้อย เราน่าจะปลอดภัยแล้ว ติดอะไรไปติด mining fatigue กดตรงนี้ก็ได้ อืดเรื่อยๆโอเค เดี๋ยวปินกัน ตอนนี้เรายังไม่สามารถขุดได้นะครับ เพราะติด mining fatigue แต่ก็ไม่เป็นไร เราเปิดกล่องได้อยู่แล้ว โอ้ย ไอเทมเต็มอีก เก็บไอเทมไปก่อน เอามาให้หมด มีอะไรมา เอามาให้หมด มีให้หมดส่งมาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอ จิก DNA มานะครับ ของไอ้เจ้าตัว Magma Cube 1ทีนะครับ เพื่อเราจะได้ไป มีไอเทมเยอะๆนะครับ ส่วน piglin มันก็ drop เป็นพวกทองโหเราก็เยอะมากๆเลยนะครับ เราเก็บของไปก่อนนะครับ เก็บไปก่อน เยอะๆ เหลือลูกธนูไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบเก็บทุกอย่างไปนะครับ ไม่งั้นจะน่าเศร้านะครับ โอเคเรามาลองดูตามบ้าน ร่องมันซิว่ามีอะไรไอ้ทอง2บล็อกนั้นผมปล่อยมาแล้วกันนะครับทองเราตอนนี้เราเยอะแล้ว โอ้ยเยอะเหลือเกิน เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ นี่ อ่ะ ติ๊กโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย โหขนาดนี้เลย ยุงรู้อยู่เยอะเหลือเกินอยู่กันเยอะเหลือเกิน เดี๋ยว ผมฆ่าตัวนั้นก่อน ผมไม่อยากตายกลางออกอากาศนะ เอ คือเลือดมันหิวยากมากเลยนะ ตอนแรก มันไม่หิวเลยอ่ะคือถ้าหิวปุ๊บเราก็จะสามารถกินอาหารได้แล้วก็หิวเลือดได้แต่นี้เหมือนไม่หิวให้ผมเลยอ่ะไม่เข้าใจ โอเค เราเปลี่ยนเป็นทันเป็นโล่มั่งดีกว่า สายโล่นะครับ โฟกาโง่อนาถนะครับไม่ใช่โฟกาโลพังงานะครับโฟกาโง่อนาถนะครับตัวผมเนี้ย โอเค ยังพอเหลือพลังงานอยู่นะครับเจ็ตแพ็ค อันนี้ปั่นไป มันมีกล่องไหนบ้างอ่ะผมไม่รู้อ่ะ อันนี้เป็นบัสประการ ของมันนะ ปล่อยไปแต่มันอย่ามาทำอะไรเราแล้วกัน มันอยู่ไหนบ้างอ่ะกล่อง คือแค่ต้องการกล่องแค่นี้ต้องมานั่งสำรวจนะครับ มันมีกล่องมาไหมเนาะ กล่อง เท่าที่มองดูไม่น่าจะเจอนะเดี๋ยวมันต้องเข้าไปในแบบเดิน ไปเรื่อยๆโอ้ย คอมเพสฮิกลินด้วย ฮิกลินนี่ก็เป็นเนื้อสัตว์ชั้นดีนะครับสำหรับใครที่มา บุก บาสตันนะครับ นะอาหารชั้นดีอ่ะโหแบบ อันนี้ทำเพื่ออะไรแบบมีปล่องลงมาข้างล่างเนี่ย โอเคงั้นเอาเป็นไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาสำรวจเบื้องหลังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ออกไป ก็สั้นตรงนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่นะครับเราลองกลับบ้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปโสดนะครับเร็วๆมาสรุปของด้วยว่าเรามีของอะไรได้บ้างเนี่ยเมื่อกี้เก็บอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เลยยังไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ไง ต้องแบบบินเป็นหลักนะครับแบบ ไม่ให้มัน ตายกลาง episode นะครับ นี่เรามีอะไรบ้างมีโอ้โหมี netherite debris มาด้วยมีทองมีไค obsidian นี่ครับมี chain ด้วยอ่ะ chain มี netherite นะครับอันนี้เราทำเองนะครับมี special arrow มีชุดเกราะทองเอ้ยชุดเกราะเพชรด้วย มีอันนี้เราทำเองนะครับ แล้วมี netherite อันนี้ชุดเราเปลี่ยน นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ครับไปหลอมให้หมดเลย อันนี้ก็หลอมไปครับอันนี้ก็หลอมไปนะครับอันเช่น debris ก็ เรื่องส่วนตัวผมคิดว่าเก็บไปก่อนแล้วกันนะครับใครกับ obsidian ก็เก็บไปนะครับ อันนี้เก็บไปนะครับ มีดาบทองนิดหน่อยก็ไปหลอมไปนะครับเดี๋ยวเผื่อจะได้ทองมาใช้งานกันนะครับนี่ ได้เหล็กมาทั้ง2บล็อกนะครับโคตรเยอะเลยนะครับสำหรับ episode นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับโลกนี้มีแต่ทะเลนะครับอย่าลืมที่ไลค์นะครับ subscribe นะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัปโหลดครับแล้วได้ไว้เจอกันใน episode หน้าครับไปแล้วครับยูฮู